สวัสดีทุกคนนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวของสะสมในไลน์ Godzilla กันอีกเช่นเคยนะฮะ และอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะว่าเรามากับกล่องที่กำลังหมุนอยู่ตรงหน้านี้นะฮะ ซึ่งขอเท้าความนิดนึงว่าตัวนี้เนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างหายากและเป็นเพชรเม็ดงามอีกเม็ดหนึ่งของวงการสะสม Godzilla เลยก็ว่าได้นะฮะผมเรียกได้ว่าหายากกันพอสมควรนะฮะชิ้นงานนี้เนี่ยมีอายุตั้งแต่ปี 2007 นะฮะก็ อาจจะตามสภาพกันเล็กน้อยนั่นเองนะฮะโอเคไม่เสียเวลานะฮะผมสำหรับงานชิ้นนี้นะฮะมีชื่อว่า Godzilla Yuji Sakai Concept Works KA-MA-E นั่นเอง อ่ะอธิบายหน่อยนะครับผมสำหรับยูจิซาไกเนี่ยเป็นอาจารย์ชาวญี่ปุ่นนะฮะที่มีชื่อเสียงกับการปั้นงานปั้น sculpting งาน Godzilla นะฮะผมไม่ว่าจะเป็นการปั้นจากตัวละครหนัง ถอดแบบจากตัวละครหนังนะฮะหรือว่าการปั้นในคอนเซปต์ของอาจารย์เองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกนะฮะงานชื่ออาจารย์เนี่ยไปแปะในชิ้นไหนเนี่ยราคาพุ่งกระฉูดกันแน่นอนซึ่งสำหรับกล่องนี้เนี่ยจะมากันทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะฮะ โดยมาในคอนเซปต์ที่ว่า KA-MA-E KA-MA-E ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปลว่า posture หรือว่าการทำท่าทางนั่นเองในงานชิ้นนี้เนี่ยทั้ง4ตัวเนี่ยเลยจะเป็นการทำท่าทางลักษณะของแต่ละตัวของแต่ละปีนะฮะผมไม่เสียเวลานะฮะก็มาเปิดกล่องให้ทุกคนได้ชมกันพร้อมๆกันเลยดีกว่านั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกไปนะฮะว่าจะมีทั้งหมด4ตัวด้วยกัน4ภาคนะฮะซึ่งเป็นโปสเตอร์ของทั้ง4ตัวด้วยกันก็จะมีเป็น Godzilla 1954 หรือว่าตัวแรกสุดของประวัติศาสตร์โลกนะฮะ1 Godzilla 1962 จาก King Kong vs Godzilla ก็อดกบของเรานะฮะ Godzilla 1964 หรือว่า Mothra vs Godzilla นะฮะและแน่นอนขวัญใจมหาชน Godzilla 1995 Burning Godzilla จาก Godzilla vs Destoroyah นะฮะผม และนี่ก็คือหน้าตาของแต่ละกล่องนั่นเองนะฮะซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยก็จะบรรจุ Godzilla ทั้งหมด1ตัวแทนแต่ละปีไปเลย 1954 1962 1995 1964 ซึ่งสามารถสังเกตได้จากหน้ากล่องนะฮะผมว่าเอาตัว Godzilla เนี่ยมา เป็นตัวชูโรงนะฮะปั้งเข้าไปตรงกลางกล่องเป็นตัว concept work สวยๆงามๆนะฮะรวมไปถึงสีแดงฉานที่เป็น background บวกกับสีตัดกับสีดำนะฮะให้ความดุดันและภาษาญี่ปุ่นนะฮะเพิ่มความ art ในสไตล์ตัวของอาจารย์นั่นเอง และนี่ก็คือบริเวณด้านหลังของกล่องนะฮะซึ่งจะมีรายละเอียดภาษาญี่ปุ่นระบุไว้นะฮะรวมไปถึงภาพของเจ้า figure แต่ในแต่ละปีแต่ละภาคนะฮะตั้งแต่หัวจรดหางแล้วก็ภาพโดยรวมของบริเวณใบหน้าบริเวณเท้าบริเวณครีบรวมไปถึงเล็บแล้วก็อุ้งมือของแต่ละปีของแต่ละภาคนะฮะและมีรูปของอาจารย์ยูจิสไกที่กำลังทำการ sculpting หรือปั้นเจ้าก็อตซิลล่าในแต่ละปีออกมาด้วย เอาละฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราจะทำการแกะเจ้าปี 1954 ออกมาวางใน light box แล้วก็มาดูที่ detail รายละเอียดกันเลยดีกว่านะฮะผม ออกมาโชว์ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับเจ้าโชไดโกจิหรือว่า Godzilla ปี 1954 จากภาพยนตร์เรื่องแรกของปราสาทก็อตซิลล่านะฮะโกจิระนั่นเอง ซึ่งภายในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็น card นะฮะที่เป็นภาพ art แล้วก็รวมถึง detail ต่างๆที่เป็น art ของอาจารย์ยูจิซาไกเช่นกันนะฮะ ก็เป็นกระดาษ art มันแข็งนะฮะสามารถตั้งได้อย่างที่เห็นตัวกล่องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัว figure ก็อตซิลล่ารวมกับฐานสีดำนะฮะการลงสีเนี่ยก็จะเป็นลงสีในรูปแบบของสีขาวดำเนาะเพราะว่าตัวภาพยนตร์เนี่ยออกมาในปี 1954 ก็จะเป็นสีขาวดำซึ่งผม ได้ยินมาว่าจะมีเป็นสีเวอร์ชันพิเศษออกมาเหมือนกันแต่ว่าจะสุ่มให้กับกล่องไหนก็ไม่รู้นะฮะว่าที่จะได้สีเวอร์ชันพิเศษไป ก็ การ sculpting การปั้นเนี่ยก็เป็นลายเส้นของอาจารย์ยูจิซาไกล้วนๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนบริเวณหน้าที่ เก็บรายละเอียดเรื่องคิ้วเรื่องฟันเรื่องเขี้ยวได้ไม่มีปัญหารวมถึงตรงหูจะปลายหูที่มีความแหลมของปี 1954 นะฮะ บริเวณอุ้งมือก็ทำออกมาได้ดีนะฮะสำหรับมาตรฐานปี 1954 รวมไปถึงการลง detail เกร็ดต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าสำหรับ figure size นี้นะฮะ detail แน่นจัดเต็มมากๆไม่รอช้านะฮะไปต่อกันเลยกับเจ้า Godzilla ปี 1962 จากภาพยนตร์เรื่อง King Kong vs Godzilla กันเลยนะฮะ ก็ออกมาโชว์ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับเจ้า King Goji หรือว่า Godzilla ปี 1962 นะฮะหรือก็อตกบในภาษาไทยของเรานั่นเองก็มาพร้อมกับนี่เลยนะฮะใบ art concept art เหมือนกันกับ 1962 พร้อมกับฐาน King Kong vs Godzilla ในเวอร์ชันแรกนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยปรากฏตัวในหนัง King Kong vs Godzilla เวอร์ชันแรกนะฮะ ก็ผู้พัฒนาเนี่ยเขาต้องการ ออกแบบให้เจ้า Godzilla เนี่ยออกมาหน้าตาใกล้เคียงกับไดโนเสาร์หรือว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหน้ามันเลยออกมาเป็นเหมือนกบแบบนี้นะฮะ ก็ครีบหลัง3แถวมือที่มีลักษณะใกล้เคียงไดโนเสาร์หรือว่าสัตว์เลื้อยคลาน เล็บเท้า3เล็บก็ตามสูตรของก๊อบกบนะฮะ การลงสีเกล็ดต่างๆก็ตามลายเส้นของอาจารย์ยูจิซาไกนะฮะรวมไปถึงการลงสีเนี่ยก็ เรียกได้ว่ารายละเอียด detail ออกมางดงามไม่แพ้ตัวอื่นแน่นอนนะฮะ ไปต่อกันเลยนะฮะกับตัวที่3นะฮะ Godzilla ปี 1964 นั่นเอง จากภาพยนตร์ Mothra vs Godzilla หรือว่าเจ้าโมสุโกจินะฮะปี 1964 ก็ตัวนี้เช่นเคยนะฮะมากับ กระดาษ art card นะครับผมและตัวนี้หนึ่งในดีไซน์ที่ติดตาหลายๆคนนั่นก็คือขนาดของคิ้วและดวงตานั่นเองนะฮะเพราะว่าขนาดของคิ้วของเจ้าตัวนี้เนี่ยมีขนาดที่หนากว่า Godzilla ดีไซน์อื่นเป็นพิเศษ และมีตาที่แบ๊วกว่าตัวอื่นเป็นพิเศษนะฮะแต่ว่าผมก็เชื่อว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นดีไซน์ favorite ของใครหลายๆคนนะฮะนอกจากดีไซน์ที่เป็นโชวะที่มีครีบหลัง3แถวแล้วก็เล็บเท้า3เล็บเนี่ยก็ยังมีความดุดันแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ไปในตัวของเจ้าตัวโมสุโกจิหรือว่าปี 1964 นั่นเอง ก็การลงสีนะฮะเป็นลงสีครีบสีเหลืองอ่อนๆนะฮะรวมถึงสีเล็บที่เป็นสีครีมๆนะฮะ รวมไปถึงการลงสี แน่นอนนะฮะเอกลักษณ์ของโมสุโกจินั่นก็คือบริเวณเข่าและก็บริเวณหน้าอกนะฮะที่จะมีสีป้านๆมาเล็กน้อยนะฮะส่วนดวงตาเนี่ยก็อาจารย์ยูจิซาไกเนี่ยทำการ sculpting มาอย่างดีนะฮะรวมไปถึงบริเวณ detail บริเวณฟันนะฮะเก็บรายละเอียดมาได้ครบครันเลยฮะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ เสาค้ำหางนะฮะเพราะว่าเขามาในท่าทางของการเดินประจำตัวของโมสุโกจิเลยหางเลยจะยกขึ้นนะฮะเลยต้องมีเสาค้ำมาให้นั่นเองนะฮะ เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายตัวที่4นะฮะขวัญใจมหาชนของพวกเรา Godzilla ปี 1995 หรือว่า Burning Godzilla นั่นเองนะฮะ ขวัญใจมหาชนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเจ้าเดซุโกจิหรือว่า Godzilla ปี 1995 นะฮะปรากฏตัวใน Godzilla vs Destroyer นะฮะหรือว่าภาคสุดท้ายของ ลายยุคภาคเฮเซนะฮะเป็นภาคสุดท้ายก่อนอวสานแล้วก็ไปต่อกันที่มิเลเนียมนั่นเองนะฮะก็สำหรับภาคนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สาเหตุที่ตัวเขาเนี่ยออกมาเป็นสีส้มแล้วเป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในตัวของเขาเนี่ยเริ่มหลอมละลายเลยทำการให้เกิดเป็นการ burning ออกมาเป็นการปะทุออกมานะฮะทำให้ตัวก็อตซิลล่าเนี่ยมีสีเหลืองส้มตัดออกมาแบบนี้ก็ เป็นดีไซน์อีกดีไซน์หนึ่งที่เป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมแล้วก็คนที่ชอบก็อตซิลล่ามากๆนะฮะเหมือนเดิมนะฮะมากับฐานสีดำระบุชื่อภาค Godzilla vs Destroyer นะฮะกับกระดาษ art ข้างๆนะฮะ รอบนี้เนี่ยได้ว่าการ sculpting ของอาจารย์ยูจิซาไกเนี่ยจำลองดีไซน์ของ Godzilla ยุคเฮเซได้บึกบึนมากๆนะฮะเนื่องจากตัว Godzilla Burning เนี่ยจะมีความบึกบึนที่สุดในลายซีรีส์เฮเซละอาจารย์เนี่ย sculpt ออกมาได้สวยงามมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณแขนบริเวณขาบริเวณส่วนหางนะฮะรวมถึง ครีบหลังนะฮะที่มีการเรียงตัวกันอย่างสวยงามนะฮะ และไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะบริเวณส่วนหน้าที่ express ถึงความเกรี้ยวกราดของเจ้าตัว Godzilla Burning นี้ตัวนี้นะฮะการลงสีเนี่ยเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวธรรมดา ก็ลงสีออกมาได้สวยงามมากๆนะฮะเป็นสีส้มตัดกับเหลืองแสดงถึงความเป็นลาวาของภายในตัวนะฮะก็เป็นการลงสีทั้งตัวตั้งแต่บริเวณคอครีบไปจนถึง ทุกจุดที่มีการ burning ตามดีไซน์ของเจ้า Godzilla ตัวนี้นะฮะ จบไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวเจ้า 4 จตุรเทพ Yuji Sakai Concept Work KA-MA-E นะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่า 4 งานนี้เป็น 4 งานที่คุ้มค่าต่อการกัดฟันตามหามากๆนะฮะ เพราะว่าตัว detail ที่เป็นลายเส้นของอาจารย์ยูจิซาไกการลงสีที่เก็บรายละเอียดมาได้ดีต่างๆ รวมถึง choice ที่อาจารย์นำมาเนี่ยเป็น 4 choice ที่เป็นดีไซน์ยอดนิยมใน ดีไซน์ของ Godzilla ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ภาคแรกถึงภาคปัจจุบันนะฮะ4ดีไซน์เนี่ยต้องเป็นดีไซน์ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องเคยเห็นผ่านตามาบ้างแหละ ก็สำหรับใครที่ตามหาเป็นกำลังใจให้นะฮะเพราะว่าเนื่องจากอายุของงานแล้วก็ความหายากของงาน แต่สำหรับใครที่มีไว้ในครอบครองเนี่ยแนะนำนะฮะสายแข่งก็ซ่ากำไว้แน่นๆนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวงานในรูปแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีออกมาบ่อยๆนะฮะที่เป็น concept work แบบนี้มีฐานดำๆให้เหมือนเป็นงาน art แบบนี้นะฮะก็คุ้มค่าจริงๆนะฮะผมแล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามเนี่ยว่าอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะมีดีไซน์ยุคโชวะที่เป็นตั้งแต่ยุคแรก 1954 ถึง 1974 แล้วมีดีไซน์ของยุคเฮเซแล้วที่เป็น 1984 ถึง 1995 เป็นตัวแทนของ Burning ตัวนี้อ่ะแล้วอาจารย์เขาไม่ทำยุค Millennium หรอคำตอบคือ อาจารย์เขาทำยุค Millennium นะฮะเป็นดีไซน์ปี 2000 แต่ว่าอาจารย์เขาเนี่ยเอาไปแถมในนิตยสาร Godzilla Dream Evolution ที่เป็นนิตยสารแยกของ Hobby Japan ซึ่งไม่รู้อารมณ์ไหนของอาจารย์เขานะ อยู่ดีเขาก็แถมแบบ feel แบบว่า เฮ้ย อยากได้เหรอ เออไปเลย อะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งตัวปี 2000 เนี่ยก็เป็นตัวแทนของยุค Millennium ที่หลายๆคนติดตาใช่ไหมฮะ ครีบแหลม ผมก็มีตัวงานชิ้นนั้นมาให้รับชม แล้วก็เปรียบเทียบเช่นกันนะฮะว่าจะเข้ากับทางงาน Concept Work KA-MA-E ได้หรือเปล่า อย่างที่เห็นนะฮะ เป็นตัวครีบเทาไม่ใช่ตัวที่ปรากฏในหนังภาคปี 2000 แล้วก็ภาคปีเมกากิลัสที่เป็นครีบสีม่วงตัวสีเขียวนะฮะ เป็นงานในรูปแบบใกล้เคียงกันนะฮะ ก็เอามาวางรวมไว้กับ ตัว Concept Work KA-MA-E แล้วบอกเลยนะฮะ หน้าเนียนเหมือนเรียนมานะฮะ <laughs> ก็เป็นแก๊ง4+1ที่สวยงามเลยทีเดียวเลยนะฮะผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปนี้ไว้นะฮะสำหรับใครที่ชอบนะฮะ ตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะฮะ แล้วใครที่ชอบการรีวิวช่องผลงานของผมเนี่ยก็กด Subscribe กดไลค์ติดตามไว้ได้นะฮะ แล้วผมก็เปิดเพจเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ จะใส่ลิงก์ของเพจชื่อของเพจไว้ในทาง description ด้านล่าง ก็ไปติดตามรอผลงานต่อๆไปของผมได้ที่นั่นนะฮะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะทุกคน คลิปนี้ขอขอบคุณมากและสวัสดีครับ